ค่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนในวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การเสริมสร้างประสบการณ์เพื่อเข้าสู่อาชีพค่ะ การเสริมสร้างการประกอบอาชีพนะคะ ปัจจุบันนะคะก็จะมีอาชีพที่หลากหลายอย่างเลยนะคะ ที่สามารถทำรายได้ให้กับนักเรียนนะคะ หรือว่าบุคคลทั่วไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรที่จะศึกษาหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับอาชีพที่เราสนใจนะคะ เพื่อนำมาเสริมสร้างในการประกอบอาชีพของเรานะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็เป็นการสั่งสมนะคะ ประสบการณ์ในอาชีพนั้นๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานะคะ ก้าวไปสู่อาชีพที่ตนเองสนใจและก็ชอบนะคะ ได้อย่างมั่นคงค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของการเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพค่ะ การเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพนะคะ ก็มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้ผู้เรียนนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ ที่ตนเองสนใจนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นค่ะ ต่อการประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ รวมไปถึงการนำไปสู่การปฏิบัติจริงในอาชีพที่ตนเองสนใจค่ะ เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ทางด้านของอาชีพนะคะ ให้แก่นักเรียนนะคะ ส่งผลให้นักเรียนได้รู้จักตนเอง มีโอกาสที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถนะคะ ทัศนคติหรือว่าศักยภาพนะคะของตนเองนะคะ ให้เหมาะสมกับอาชีพที่ตนเองสนใจค่ะ แล้วก็เป็นการ เตรียมตัวเข้าสู่อาชีพที่เหมาะสมกับตนเองค่ะ แล้วก็ช่วยให้เป็นการประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ อันนี้ก็คือความสำคัญของการเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพค่ะ การเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพนะคะ เราสามารถทำได้โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือว่าการเข้ารับการฝึกอบรมนะคะ เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจค่ะ ศึกษาสถานการณ์ด้านตลาดแรงงานนะคะ ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วยนะคะ เพื่อเข้าถึงแหล่งงานนะคะ โดยติดตามจาก การประกาศรับสมัครงาน หรือว่าพิจารณาจากความรู้ความสามารถนะคะ ผลค่าแล้วก็ผลตอบแทนต่างๆนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนั้นๆนะคะ อันนี้ก็คือความสำคัญของการเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพค่ะ ต่อมานะคะก็คือสถานการณ์ด้านแรงงานนะคะ สถานการณ์เกี่ยวกับการมีงานทำนะคะ มีการจ้างงานนะคะ ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นค่ะกับผู้ที่ใช้แรงงานนะคะ การศึกษาสถานการณ์นะคะ เกี่ยวกับแรงงานนะคะ มีความสำคัญนะคะ ต่อผู้ที่จะเข้าสู่โหมด การประกอบอาชีพนะคะ เพราะว่าจะทำให้เรานะคะรู้ว่าในขณะนี้นะคะ ตลาดแรงงานมีความต้องการในทิศทางใดค่ะ แล้วก็มีความต้องการแรงงานในด้านใดบ้างค่ะ เพื่อที่จะเป็นการเตรียมตัวในการเลือกการศึกษานะคะ เพื่อฝึกทักษะนะคะ แล้วก็การประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับตนเองค่ะ ตามสถานการณ์หรือว่าด้านตลาดแรงงานนะคะของปัจจุบันค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการตกงานนะคะ ไม่ทำให้เราไม่สามารถที่จะมีงานทำได้เมื่อในขณะที่เราเรียนจบมานะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเป็นผู้ว่างงานนะคะ ก็จะทำให้เกิดการไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตทำงานค่ะ การทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ก็จะ ทำให้เรามีอนาคตที่มั่นคงค่ะ แรงงานนะคะก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ แรงงานชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือแรงงานมีฝีมือค่ะ ก็คือแรงงานที่ได้รับการฝึกอบรมนะคะ ความรู้เฉพาะทางนะคะ มีการสร้างนะคะ ประสบการณ์ชีวิตในวิชาชีพนั้นๆนะคะ ได้รับการฝึกอบรมนะคะ เป็นเวลาที่นานนะคะ ซึ่งแรงงานประเภทนี้นะคะ ยังขาดแคลนอีกมากนะคะ ในประเทศของเรานะคะ ทำให้ ไม่เกิดปัญหาในการว่างงานนะคะ และรัฐบาลนะคะยังเร่งผลิตแรงงานประเภทนี้นะคะ ให้มีความเพียงพอต่อความต้องการของตลาดแรงงานทั้งประเทศ ในประเทศของเรานะคะ แล้วก็ต่างประเทศค่ะ ปัจจุบันนะคะ งานฝีมือนะคะ บางประเภทก็มีจำนวนมากนะคะ ส่งผลให้เกิดภาวะการว่างงานค่ะ หรือมีการจ้างที่มีอัตราค่าจ้างต่ำกว่าความสามารถนะคะ หรือทำให้ต้องไปทำงานที่ไม่ถนัดนะคะ แล้วก็ไม่ตรงกับความสามารถของตนเองนะคะ ทำให้งานนะคะ ที่ทำมาไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นแรงงานประเภทที่สองนะคะ ก็คือแรงงานเพื่อพัฒนาฝีมือค่ะ ก็จะเป็นแรงงานที่ใช้แต่กำลังแรงกายนะคะ ไม่ได้รับการฝึกฝนหรือว่าฝึกอบรมนะคะ ในความรู้เฉพาะทางนะคะ ก็จะทำให้ได้รับค่าจ้างหรือว่าค่าตอบแทนนะคะ เป็นค่าแรงขั้นต่ำนะคะ หรือว่าเป็นค่าจ้างรายวันรายสัปดาห์นะคะ หรือว่าเป็นค่าจ้างแบบเป็นงานตามที่เจ้านายนะคะ ได้ตกลงกันไว้นะคะ ปัจจุบันนะคะ แรงงานประเภทนี้ก็จะเป็น ความต้องการของธุรกิจทางภาคเกษตรนะคะ หรือว่าเป็นงานด้านบริการที่ทำให้ต้องจ้างแรงงานจากต่างด้าวเข้ามานะคะ ซึ่งมีค่าจ้างที่ถูกกว่าแรงงานของไทยค่ะ ใน การทำงานแบบภาคของอุตสาหกรรมนี้นะคะ ก็จะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ส่งผลให้ต้องการนะคะ แรงงานประเภทการฝีมือนะคะ มากกว่าค่ะ ส่งผลนะคะให้ภาครัฐนะคะ เร่งผลิต ฝีมือแรงงานที่ไร้ฝีมือนะคะ โดยจัดฝึกอบรมวิชาชีพต่างๆนะคะ ทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวค่ะ เพื่อให้แรงงานสามารถที่จะพัฒนาฝีมือนะคะ กลายเป็นแรงงานที่มีฝีมือ แล้วก็ช่วยส่งเสริมความสามารถ แล้วก็ สร้างประสิทธิภาพในการทำงานให้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยหวังให้แรงงานเหล่านี้นะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือความหมายของอาชีพของแรงงานที่เพื่อพัฒนาฝีมือค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องความสำคัญของการเสริมสร้างประสบการณ์ อาชีพนะคะ การที่นักเรียนจะเลือกประกอบอาชีพนะคะ นักเรียนควรที่จะเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเองนะคะ อาชีพทุกอาชีพนะคะ ก็ไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนนะคะ ดังนั้นผู้ที่จะสร้างประสบการณ์เกี่ยวกับอาชีพนะคะ จึงต้องทราบข้อมูลต่างๆนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของอาชีพนั้นๆนะคะ ความสามารถของตนเองนะคะ แล้วก็ ความสนใจของตนเองด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรานะคะ สามารถเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพเหล่านี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วก็ นำไปสู่การตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพนะคะ ให้เหมาะสมกับตัวเองได้ในอนาคตค่ะ ในการเลือกประกอบอาชีพนะคะ ก็เป็นการเลือกประกอบอาชีพที่เหมาะสมนะคะ ผู้ที่เลือกนะคะ ประกอบอาชีพสามารถที่จะทำแบบทดสอบนะคะ เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ ที่ตนเองเลือกนะคะ ซึ่งจะเป็นการช่วยในการเลือก ประกอบอาชีพในสาขานั้นๆ ให้เหมาะสมกับตนเองได้ค่ะ รวมไปถึงทัศนคติด้วยนะคะ ทัศนคตินะคะ ก็คือความรู้สึกหรือว่าความคิดความเชื่อนะคะ แล้วก็แนวโน้มไปถึงการแสดงออกถึงพฤติกรรมของบุคคลนะคะ เป็นปฏิกิริยาที่ตอบสนองนะคะ โดยการประเมินคำว่าชอบนะคะ หรือว่าไม่ชอบนั่นเองนะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อ การตอบสนองของบุคคลในเชิงบวกนะคะ หรือว่าเชิงลบค่ะ ต่อบุคคลสิ่งของนะคะ หรือว่าสถานการณ์ในภาวะสิ่งแวดล้อมของบุคคลนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้น การเลือกอาชีพนะคะ ก็จะต้องอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรนะคะ ก็ต้องใช้ความคิดหรือความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็คือความสำคัญของการเสริมสร้างประกอบอาชีพค่ะ ค่ะ นอกจากที่เราจะเลือกประกอบอาชีพนะคะ ด้วยความถนัดของตนเองนะคะ หรือว่าความชอบของตนเองนะคะ เราก็จะต้องดูปัจจัยของตลาดแรงงานด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะ นำไป เลือกประกอบอาชีพได้อย่างถูกทางนะคะ เพราะว่าเนื่องจากตลาดแรงงานนะคะ ในปัจจุบันทั้งในประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ มีการปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจาก ที่มีเทคโนโลยีนะคะ เข้ามามีบทบาทเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ธุรกิจต่างๆ หรือว่าอาชีพต่างๆนะคะ ต้องมีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เข้ามาใช้ในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแรงงานอย่างพวกเรานะคะ ก็จะต้องมีการพัฒนาตนเองนะคะ เพื่อให้มีทักษะนะคะ ที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างหลากหลายนะคะ อย่างเช่นกลุ่มคนมิลเลเนียนนะคะ ก็จะเข้ามามีบทบาทในการทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยคนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะต้องการทักษะในการทำงานทั้ง ห้า ทักษะด้วยกันนะคะ ที่สำคัญเลยก็คืออันแรกนะคะก็คือมีความคิดแปลกใหม่นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือมีความฉลาดนะคะในการเข้าสังคมค่ะ อันทักษะที่สามนะคะก็คือการสร้างความเข้าใจในเชิงลึกนะคะ ทักษะข้อที่สี่นะคะก็คือความเข้าใจในสื่อยุคใหม่นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือความสามารถ ที่หลากหลายด้านนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ความต้องการของตลาดแรงงานนะคะ ที่ต้องการบุคคลที่มีทั้งห้าทักษะนี้นะเข้าไปพัฒนาในองค์กรของตนเองหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะ ในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกประกอบอาชีพนะคะ ก็จะมีปัจจัยด้วยกันหลายอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ไปทบทวนว่าตนเองชอบอะไรถนัดอะไรนะคะ แล้วก็เลือกอาชีพในอนาคตไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวให้พร้อมต่อ การไปเข้าสู่โหมดประกอบอาชีพนะคะ อันนี้ก็คือ การเสริมสร้างเพื่อการเข้าสู่ ของการประกอบอาชีพนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ เพื่อที่จะทำให้นักเรียนสามารถที่จะทราบว่าตนเองชอบอะไรนะคะ แล้วก็ลองไปคิดดูนะคะว่าเราถนัดทำอะไรบ้าง แล้วก็สนใจในเรื่องใดบ้างค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราเตรียมตัวหรือว่าเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการเลือกอาชีพของเราในอนาคตนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทำกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ